นี่เป็นแผนที่นะครับ ผมรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ นั่นปึก นี่ สวัสดีครับ ผมปอนปลูกป่าครับ คลิปนี้ผมมีนี่มานำเสนอครับ เป็นหนังสือของพี่บอลพาเที่ยวนะ ผมสั่งมา สาม เล่มในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่บอลพาเที่ยวเนี่ยโด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตในการพาทุกคนเที่ยวนะครับ เมื่อ ห้า ปีที่แล้วพี่เขาเดินทางด้วยรถมอไซค์ตั้งชื่อว่า อี เวฟ เดินทาง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แล้วก็ไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อุทยานทั่วประเทศไทย ด้วยตัวคนเดียว แล้วก็มอไซค์คันเดียว สุดยอดมากนะครับ ผมก็เลยจะมารีวิวให้พี่เขานะครับ พี่เขาบอกนอนตีสามทุกคืนเลย เพื่อที่จะแพ็คเพื่อที่จะเซ็นหนังสือให้แกะออกมา แกะสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่มีกันกระแทกห่ออย่างดีครับแหลมหนาพอสมควรนะครับ กันกระแทกอย่างดี นี่แน่นปึก แกะสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ สามร้อยสิบสองวัน ฉันไม่มีเงินมากมาย แต่ฉันมีความสุขมหาศาล หวังว่าผมอ่านแล้วผมจะมีความสุขแบบพี่เขานะครับ มีสติกเกอร์เล็กๆกลมๆ Thank you for your order ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อสินค้า แพคเกจจิ้งน่ารักนะครับ ชอบนะ นี่ นี่มีที่คั่นหนังสือด้วย พี่เขาแถมมาให้ สาม อัน มันจะมีตอนเช้า ตอนกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นนะครับ อันนี้คือตอนเช้า อันนี้คือตรงนี้คือเล่มที่หนึ่งคู่กันนะครับทำไว้ก่อน เล่มที่สองคือตอนกลางวันนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเหมือนกันตอนกลางวันนะครับ คัดไว้ก่อน แล้วก็เล่มสุดท้ายคือตอนเย็นนะครับ นี่ดวงอาทิตย์ตก มีภาพสีเยอะแยะมากมาย มีภาพกว่า สองพัน รูป และเป็นภาพสีทั้งหมดเลย คือต้นทุนเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ แล้วสามเล่ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตกราคาเล่มละ สามร้อยสามสิบสาม บาท ถือว่าคุ้มมากนะครับ คือถ้ามีแค่ตัวหนังสือเฉยๆ เราก็อ่านแล้วก็เฉยๆใช่ไหมมันอาจจะสนุกบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้อรรถรสเท่ากับมีรูปภาพให้เราดูด้วย ภาพก็สีสวยด้วยนะ วันที่ สามสิบสอง ของการเดินทางวงเล็บด้วย สองธันวาสองห้าห้าแปด กว่าจะได้นอนวัด นี่เป็นชื่อของอันหัวข้อนะครับเอ้ยผมเพิ่งสังเกตว่ามีภาพทุกหน้าเลยอ่าทุกหน้ามีรูปภาพนะครับ พอเราอ่านไปปุ๊บบางสถานที่เราก็ไม่รู้จักใช่ไหม แต่พอเราได้ดูรูปภาพปุ๊บเฮ้ยสวยว่ะน่าไปว่ะสุดยอดอะไรเงี้ยเราก็จะได้อยากจะไปบ้าง สวยมากสรุปคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประทับใจถือว่าคุ้มนะครับ ดีมากนะครับ ถ้าพี่บอลยังดูอยู่นะครับผมรักหนังสือของพี่มากนะครับ ชอบการเดินทางของพี่ติดตามมาตลอด แล้วก็หนังสือของพี่สวยงาม โอเค ผมต้องการซื้อหนังสือของพี่บอลมาเป็นไกด์นำทาง ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ปีหน้าจะเดินทางไปปลูกต้นไม้ เจ็ดสิบเจ็ด ต้น เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ด้วยรถ อี เวฟ เหมือนกัน แต่ผมตั้งชื่อมันว่าไอ้ดำสวัสดเพราะว่ามันคันสีดำนะ เป็นรถปี สองพันแปด นะครับ ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ประมาณ สิบ สองสิบสาม ปีแล้ว มันเป็นความฝันในตัวผม ผมเก็บงำตั้งแต่มัธยมแล้ว แต่ผมไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวเขาจะมาสกัดความฝันของผมก็เลยเก็บไว้ แต่พอเมื่อเราโตขึ้น เราฝึกฝนตัวเองเราแข็งแกร่งมากขึ้น ผมรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ ทุกอย่างในโลกนี้สามารถเป็นไปได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องเป็นไปได้ ไม่ได้ไม่ได้นะครับมันต้องทำได้นะครับ เตรียมตัวทุกอย่างนะครับ มอไซค์เตรียมสิ่งของทุกอย่างอะไรที่จำเป็นดูด้านหลังก่อน นี่เป็นสิ่งของที่จะต้องเตรียม มีเต็นท์กันฝน เสื่อพับ มีผ้าห่มเก้าอี้พกพา โทรศัพท์สายชาร์จปลั๊กสามตา พัดลมไร้สาย แบตสำรอง กาต้มน้ำพกพา แก้วเก็บความเย็นอะไร เตรียมทุกอย่าง นี่เป็นแผนที่นะครับ แผนที่ประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะ ที่ผมอยู่เนี่ย อยู่ตรงนี้นะครับ หนองคายนะ เส้นทางเนี่ยก็จะไปตามที่วางแผนไว้นะครับ เกือบ สองหมื่น โลนะ เท่าที่ผมเขียนเนี่ย ผมอยากจะไปปลูกต้นไม้ช่วยนักปลูกป่าทุกท่านทั่วประเทศ ผมขอแค่ข้าวกินสักมื้อหนึ่ง ขอพื้นที่ที่จะนอนเพียงแค่คืนหนึ่ง พื้นที่หนึ่งคูณสองเมตร ผมก็อยู่ได้แล้วนะ ผมจะเอาเต็นท์ไปนอนเองนะครับ ไม่รบกวนท่านมากนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมคงจะต้องอ่านหนังสือของพี่บอลนะ แล้วปีหน้าเจอกันครับ